สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถหรูระดับผู้บริหารนะครับผม รถจากค่ายเยอรมันนะครับผม เห็นโลโก้ก็น่าจะรู้นะครับผม คันนี้คือ Mercedes นะครับ Mercedes Benz E สอง สอง ศูนย์ ปี หนึ่งเก้าเก้า กว่านะครับผม เป็นรถ turn ของที่ร้านเราเลยนะครับผม คันนี้เพิ่ง turn มาสดๆหมาดๆ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผม เราใจร้อนจึงนำมารีวิวให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ของ IZE Used Car ที่อยากสัมผัสความเป็นยุโรปนั่งแบบนุ่มๆ สบายๆ ในราคาแค่หลักหมื่นบาทถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม คันนี้เป็น body ถ้าเขาเรียกกันก็ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เพราะว่าเขาเรียกเป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ หรือเปล่า อันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ ใช่ครับ เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ E สองสองศูนย์ เครื่องเดิมๆจากโรงงาน เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผม คุณอานะครับ เป็นข้าราชการเกษียณอายุนะครับ อยู่แถวกระทุ่มแบนนะครับนำรถคันนี้มาขายที่ร้านนะครับ และก็ turn ของ Toyota Altis ไปนะครับผม รถไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ คุณน้าเขาวิ่งทางไกลอยู่นะครับ กรุงเทพประจงประจวบเขาไปขึ้นเหนือล่องใต้ใช้คันนี้ เขาบอกว่าไม่เคยมีปัญหาไม่เคยดับกลางทางเลยนะครับ แต่เหตุผลที่เขาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้รถที่ขนาดมันเล็กกว่าเดิม แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่คันนี้ก็ไม่ได้กินน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับ แลกกับความหรูหราความนุ่มนวลสมรรถนะของรถรุ่นนี้นะครับผม body สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมใช้น้ำมันล้วนนะครับ เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับผมยางดอกยังหนานะครับ ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับผม ยางเป็นของยี่ห้อ Bridgestone นะครับผม ยางเป็นของยี่ห้อ Bridgestone นะครับผม สีสันโดยรวมก็เงาฉ่ำทั้งคันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะแต่โดยรวมดูไม่น่าเกลียด เอกสารมีครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบภายในสวยงามแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะป้ายทะเบียน สามหกสอง อันนี้เราให้ไปด้วยนะครับ ป้ายทะเบียน สามหกสอง อันนี้เราให้ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Mercedes นะครับผมก็จะเป็นตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นพลาสติกสีเบจนะครับ สีของภายในก็จะมีการเก่าตามกาลเวลานะครับ แต่โดยรวมถือว่ายังดูดียังไม่เสื่อมโทรมนะครับผม โดยรวมยังดูดีนะครับ คันนี้ตอนนี้เรายังไม่ได้ล้างให้นะครับผม เดี๋ยวรีวิวเสร็จนะครับ ผมจะเอาไปล้างนะครับ เพราะว่าพอดีตอนนี้เวลามันเย็นแล้วล้างให้ไม่ทันจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างสีดูดฝุ่นให้นะครับผม แต่เราจะไม่มีการเก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นรถปีต่ำแล้วก็เป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับผม เป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม น้ำมันเครื่องเขาก็เพิ่งถ่ายมานะครับผม น้ำมันเครื่องเขาก็เพิ่งถ่ายมานะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ใครที่มีประวัติกับรถรุ่นนี้ อาจจะเคยนั่งรถรุ่นนี้ไปโรงเรียนนะครับผม หรือ อยากได้รถรุ่นนี้ตอนสมัยเรียนเห็นเพื่อนนั่งแล้วเราไม่มีเงินไม่มีสตุ้งสตังในการซื้อนะครับวันนี้สามารถย้อนเวลาได้นะครับคุณจ่ายเงินไม่ถึง หนึ่งแสน บาทคุณจะได้สัมผัสความเป็นอดีตของคุณนะครับบางคนบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เคยนำรถรุ่นนี้ส่งไปโรงเรียนแล้วปัจจุบันขายถูกขายทิ้งไปแล้วนะครับอยากจะเอารุ่นนี้ไปเก็บสะสมหรือจะจะเอารุ่นนี้ไปปั้นนะครับผมผมก็แนะนำนะครับผม ผมก็แนะนำนะฮะยังขับขี่ดีนะครับผม สวยๆในตลาดเขาก็ทำขายกันเป็นแสนนะครับผมที่ผมเห็นนะฮะเอาไปแต่งนะฮะเอาไปทำขายกันเป็นแสนวัยรุ่นก็ยังนิยมเอาไปเล่นอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ ซอกเดิมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม รถบอดี้สวยจริงๆนะครับเอาไปปั้นเอาไปแต่งถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับใครที่มีความฝันหรือครับสำหรับใครที่มีความหลังสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม อะไหล่ไม่แพงนะครับอะไหล่ก็ถูกนะครับแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นเป็นเบนซ์รุ่นที่อึดถึกทนนะครับเป็นเบนซ์ที่อึดถึกทนนะครับพวกอะไหล่ต่างๆอันนี้เจ้าของเก่าก็ให้มาด้วยทั้งแม่ลงแม่แรงนะครับแกก็ให้มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์และดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผม นี่นะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ เขาบอกว่าเป็นเครื่องตองหนึ่งเดิมจากโรงงานนะครับเป็นเครื่องตองหนึ่งเดิมจากโรงงานนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดไอตัวนี้อยู่ในบอดี้ C ไอปีศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ก็ยังใช้เครื่องตัวนี้อยู่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแต่คันนี้คือ ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ นะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผมนี่นะฮะห้องเครื่องก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับมี เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานแต่ก็ดูสภาพโดยรวมถือว่าแห้งๆนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ โอ้เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับอันนี้เหมือนบนเครื่องบินเลยนะครับ มีแดชบอร์ดบอกนี้นะครับเวลาเราเข้ามาปุ๊บก็มันจะ นี่นะครับคาดเข็มขัดนะฮะมีเหมือนเหมือนบนเครื่องบินเลยนะครับเข้ามาแล้วก็สำหรับ อ่าสัมผัสความเป็นแบบ Luxury นะครับสำหรับแบบความแบบย้อนยุคเบาๆนะครับผมคิดถึงสมัยคุณปู่ พาเราขับรถเล่นไป นะครับพาไปกินข้าวต้มพาไปเที่ยวนะครับผมพาไปโรงเรียนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคาแค่หลักหมื่นบาทนะครับผมดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วได้สัมผัสความเป็น รถแบบเยอรมันจากค่าย Mercedes-Benz นะครับผมเนี่ยนะฮะดาวสามแฉกนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากสัมผัสความเป็น Mercedes-Benz จ่ายเงินแค่หลักหมื่นบาทนะครับราคาพอๆกับมอเตอร์ไซค์นะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางยี่ห้ออีกนะครับคันนี้ผมก็แนะนำนะครับผมเอาไปแต่งเอาไปใส่จัดทรงลงล้อเนี่ยหล่อแน่นอนนะครับวัยรุ่นก็ยังนิยมฮิตอยู่นะครับอะไหล่ก็ไม่แพงเชียงกงของเยอะมากๆนะครับผมนี่นะฮะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเลอร์เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับราคาดีๆเบาๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับจัดมาให้แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นรถ turn ของที่ร้านนะครับผมก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมากนะครับ turn มาก็ขายออกเลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ถนัดเล่นรถแบบนี้สักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เรียนกันตามตรงนะครับแต่คันนี้แต่การดูรถนะครับเหมือนกันนะครับถึงผมจะไม่เก่งรถยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ใช้รถยุโรปเหมือนกันนะครับก็เหมือนกันนะครับหน้าท้ายเดิมเกียร์เครื่องอะไรมันดูเหมือนกันหมดนะครับรถทุกรุ่นในโลกนี้ดูเหมือนกันหมดนะครับผมดูไม่ยากนะครับขับขี่ smooth เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับนี่นะฮะความร้อนความร้อนปกตินะครับผมอยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเคยครับคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ โทรมาคุยกับเรานะครับท่านจะได้ไม่ผิดหวังนะครับผมนี่นะฮะอยากได้จัดไปนะครับผมอะไหล่ไม่แพงนะครับซ่อมบำรุงแต่ละครั้งก็อัตราซ่อมบำรุงก็ประมาณซ่อมแคมรี่อะไรประมาณนี้นะครับอะไหล่ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดแล้วขอบคุณครับ